สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ ในช่องหมูนุ่น Channel วันนี้นะคะ นี่ บอกให้ลุกตั้งนานไม่ลุก
เอ๊ะ
ลุก ลุกได้แล้ว
อะไร
ไปซักเสื้อผ้าไปส่งออดถอย ลุก
อุ้ย
เร็วๆเกี้ยวกาด เกี้ยวกาดตั้งแต่เช้าไม่ลุกตั้งแต่เช้าไม่ลุก
มาใครเยอะกว่ามาใครเยอะกว่า มาใครเยอะกว่าเอ้าถีบเบาๆ อุ้ยมันจะโดนโน้ตบุ๊ก
นี่ นี่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามา มา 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 มา
ไอ้อ้วน ไอ้ตัวอ้วน ไอ้ ตัวอ้วน ไอ้ตัวอ้วน
อย่าให้ถีบสวนนะ
เร็วเนี่ย ออดถอยเนี่ยนะอีกอันนึง
นี่อันนี้จะเอาไปส่งนี่ เหลือตัวเดียวครับ
เอาเสื้อผ้าไปใส่ตะกร้านั้น ตั้งแต่เช้าไม่ยอมลุก นอนแช่อมขี้ฟันอยู่นั่น
ใครใครบอกเองบอกใครเองว่าใครเองนั่นแหละ
เขาตื่นอาบน้ำหุงข้าวแล้วนะ เออ แต่แทง
มา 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 มาอาวุธเองมาแล้ว อาวุธมาแล้ว
เออเจ็บไอตัวอ้วนไปเนาะ
อาวุธมาแล้ว
นิสัย นิสัย
อันนี้กางเกงใครอันนี้ใส่อีก ใส่วันเดียวเองกางเกงยีนเขาไม่ซักบ่อยสีมันตก
เสื้อผ้าไง
เสื้อผ้าเธอ
ไอตัวอ้วน
โอ้ย จี๊ด โอ้สู้ด้วย
ไอ
เราเอาโน้ตบุ๊กโยนทิ้งเลย
ตัวอ้วนมันเป็นนักสู้ <laughs> บีไปเร็วๆ
ก็ไปก่อนเนี่ย ถีบ ถีบ
อย่าให้เขาทนไม่ไหวนะ
เอ็งจะโทรเอ็งทำอะไร โทรศัพท์อยู่ไหนวะ
ใส่เสื้อแขนยาวด้วยแมสเมิร์ดอยู่ไหนกระเป๋าตรงกระเป๋าตัง ติดโควิดไป
นี่ไง นี่ไงแมส แมสค่ะแมสค่ะ ผมชื่อแมสมากับเจลแล้วมากับ
กับอะไร
ไม่รู้
แล้วอันนู้นน่ะของใครอ่ะ
ไหน
ใช้แล้วอ่ะ
อันนี้ของใคร
ของเองไม่ใช่เหรอ
มั่ว เออวะ ของเองตัว นี่ ลิปสติกเอง เขาไม่ได้ใส่มาที่ไหนไม่ได้ใส่มาที่ไหนเมื่อคืน ลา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 
จะออกไปข้างนอกกัน นะคะสุดหล่ออยู่นี่ จอดไว้ข้างหน้าค่ะ เราจะไปส่งออทอยให้ลูกค้าก่อนนะคะ เราจะไปส่งออทอยให้ลูกค้าแล้วก็ จะไปซักผ้าพาเสี่ยหมูไปซักผ้านะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เสี่ยหมูจะไปสำโรงทาบนะ ใครสนใจออทอยนะคะ สั่งซื้อได้นะคะที่เพจหมูน้อยและท่อนะคะ 1,000 นี่ 1,700 หรอ 1,750 บาทพร้อมส่ง ทำอะไรนะเมื่อกี้
เดี๋ยว เฮ้ยไปเอาไอ้แก้วนั้นมาไว้ไปกินน้ำเดี๋ยวลืม
แก้วอะไร
แก้วแก้วแก้ว
กระเป๋าตังค์
เขาใช้ตังค์เอง
มันไม่มีเหรียญ10หรอกกระเป๋าเขาน่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ทาครีมก่อน
เนี่ยครีมอันนี้แหละที่ให้เขาใช้อ่ะไม่เห็นดีเลย
เอ้า
เขาไปดูใน TikTok มานี่เธอใช้ครีมไม่ขาว
มันด่าใคร
ขาวขาวก็ไม่ขาวแล้วก็ขนขึ้นเยอะอีก
จริงเหรอ
บ๊ายบายค่ะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
คนอะไรขึ้นเยอะ